Hello everyone สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนง่ายๆ เช่นเคย Double O เท่ากับอูอูคือเสียงอูอูเป็นสระนะคะ มาดูเลยมาดูเลยนะคะ Double O จำให้ได้วันนี้ O สองตัวคู่กันมันเป็นเสียงอูอูนะคะ พยัญชนะครูให้ไว้ด้านล่าง เช่นเคยนะคะ ไว้เทียบเสียงนะคะ โอเค พยัญชนะตัวแรกคือ B ค่ะ B คือเสียงบอ เพราะนั้นบอกกับสระอุค่ะ มาดูตัวสะกดค่ะ K ค่ะ K ก็คือตัวคอเก่งมากค่ะคำนี้อ่านว่า book book คำนี้แปลว่าหนังสือค่ะ หนังสือเอามาดูประโยคเราซิ This book for you บอกว่าหนังสือเล่มนี้นะคะเพื่อคุณนะนะคะ เราซื้อมาวางไว้แล้วเขามาเจออย่างเงี้ยเราก็บอกอันนี้เพื่อคุณนะ ตัวต่อไปเลย C นะคะ C ก็ตัวคอค่ะ คอกับสระอุนะ ดูตัวสะกด K เช่นเคย K คือตัวอะไรคะจำได้หรือยัง ตัวคอนะคะ อ่านว่า cook cook คำนี้แปลว่าทำอาหารค่ะ Can you cook นั่นเองนะคะ ถามว่าคุณทำอาหารเป็นไหมนะคะต่อไปเลยเมื่อเรานำตัว L มาใส่ L ก็คือตัวลอค่ะ ลอกับสระอุ ตามด้วยตัวสะกดอะไรดี K เช่นเคย K ก็คือตัวคอจำได้เก่งมากค่ะ อ่านว่า look look คำนี้มันแปลว่ามองดูนะคะ เอามาดูประโยคเรา Look at the board บอกว่า อ้าว ให้มองกระดานนะคะ บอกเด็กๆนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ตัว T ค่ะ T ก็เสียงทอ ทอสระอูนะคะ เราก็ขยันอ่านจะได้จำนะคะ เอา K เหมือนเดิมมาสะกด K ก็คือตัวคอคำนี้อ่านว่า took นะคะ took คำนี้แปลว่า เอาไปแล้วนะคะ หรือแม้แต่การทำอะไรบางอย่างนะคะ took a bath ก็คืออาบน้ำแล้วนะคะ เป็นกริยาช่องสองนะคะคำว่า took นะคะ ช่องสองของ take อ้าวเอาตัว F มาใส่ F เป็นเสียงฝอเสียงฟอนะคะ เสียงฝอเสียงฟอนะคะ แล้วก็เติม D เข้าไป D ก็เสียงดอคำนี้อ่านว่า food food อันนี้แปลว่าอาหารนะจ๊ะ อาหารโอเค I like Thai food บอกว่าฉันชอบอาหารไทยค่ะ มาดูเลยต่อไปนะคะคำต่อไปของเราเอา G มาใส่นะคะ G ก็คือตัวกอนะคะกออูนะคะ ตามด้วย D ค่ะ D ก็คือเสียงดอนะคะ อ่านว่า good นะคะ อ้าว แปลว่าดีนั่นเองนะคะ อ้าว มาดู very good อันนี้เราจำได้เนาะ ดีมากนะคะ very แปลว่ามากนะคะ ต่อไปเลยนะคะ รอ F มาใส่นะคะ F มาใส่ก็ for กับอุนะคะ ตามด้วย T เป็นตัวสะกด T คือเสียง ทอค่ะ อ่านว่า foot นะคะคำนี้แปลว่าเท้านะคะดู you step on my foot นะคะอ้าวคุณเหยียบเท้าฉันนะคะอ่ะต่อไปเลยเมื่อเรานำ r มาใส่ r ก็ตัวรอนะคะ กับสระอูนะคะ ตามด้วย m คือเสียงของมอม้าคำนี้อ่านว่า room เห็นไหมคะ room คำนี้แปลว่าห้องนะคะ มาดูนะคะ clean the room เป็นคำสั่งนะคะ บอกว่าทำความสะอาดห้องอ่ะต่อไปเลยนะคะ เรานำ m มาใส่ m ก็คือตัวมอนะคะมอกับสระอูของเรานะคะ ตามด้วยตัวสะกดคือ n n ก็คือตัวนอคำนี้อ่านว่า moon moon คำนี้แปลว่าดวงจันทร์นะคะ อ้าว the moon so bright บอกว่าพระจันทร์นะคะ สว่างจ้านะคะ โอเค ต่อไปเลยเมื่อเรานำ n มาใส่ n เป็นตัวนอค่ะ นออูนะคะ ตามด้วยตัวสะกด n นะคะ n ก็คือตัวนอเก่งมากค่ะคำนี้อ่านว่า noon noon อันนี้แปลว่าเที่ยงตรงนะคะ เอาไปดู see you at noon เจอกันตอนเที่ยงนะคะเอาต่อไปเลยนะคะเราก็จะนำ s มาใส่ s ก็เสียงสอเสียงซอซออูนะคะ ตามด้วยตัวสะกด n นะคะ อ่านว่า soon นะคะ soon คำนี้แปลว่าเร็วๆนี้นะคะ บอกว่า coming soon นะคะ บอกว่า เอ้า มาเร็วๆนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรก็ช่างที่จะเกิดขึ้น เราบอก coming soon คือมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ โอเคนะคะจำได้นะคะ ไม่ยากเนาะ double O คือสระอูสระอุนะคะ see you soon แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ